เฮ้ย ไอ้เชอน้ำหวานเต็มปะจ้ารังที่สองครับน้ำเต็มอีกแล้วครับโอ้โหเต็มทั้งสองรังเลยพี่น้องเอ้ยอาดพี่น้องเอ้ย น้ำหวานหนักดีมากครับเต็มดีครับผม โอ้โหเสียดายมีรังต่อขวางอยู่ครับ โอ้ มีรังแล้วนะพี่น้อง โอ้ย น้ำหวานตกพี่น้อง ลงครับผม จุงกระไม่บบ่อยกรุบเคลียครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พามาหามิม เช่นเคยพี่น้องเมื่อวานผมมาดักหนู ต่างถิ่นนะพี่น้อง <laughs> นึกว่าเดี๋ยว มาดักหนูเรามาเจอคุณลุงคนหนึ่งดักเสร็จแล้วแหละมาเจอคุณลุงคนหนึ่ง แกบอกว่าแกหาผึ้งมาตั้งแต่เด็กนะ แต่แกสังเกตว่าตลอดอายุ แกตีผึ้งมามิมมาตั้งหลายปีผึ้งมิ้มเนี่ยแกบอกว่ามิ้มมันจะใส่น้ำช่วงกลางเดือนเท่านั้นพี่น้องอันนี้ จริงไม่จริง มาแชร์ความรู้กันครับ ส่วนมากนะถ้าเป็นช่วงนี้นะไม่ใช่ช่วงแบบเดือน4เดือน5อะไรนะไม่ใช่นะ ช่วงเนี้ยช่วงเนี่ยตุลาพฤศจิ ธันวามกรากุมภาเนี่ยมันจะใส่ช่วงน้ำช่วงต้นเดือนกลางเดือนเท่านั้น เส้นเดือนกับต้นเดือนจะไม่มีน้ำไงก็มาแชร์กันด้วยนะพี่น้องอันนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาจากพรานคนหนึ่งที่เขาหามิ้มมานานนะครับ เขาก็บอกมานะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงได้ไหมแต่ว่าช่วงนี้ผมก็หามิ้มน้ำไม่ค่อยมีเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่ามัน ตอนที่ได้น้ำเนี่ยมันเป็นช่วงกลางเดือนหรือเปล่านะครับผมไปเราไปดูมิ้มกัน ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็มา คุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเรื่องหัวข้อนี้ครับที่ผมบอกไปนะครับผม ไปดูมิ้มกันครับ ผม มาตั้งลำไกลนะพี่น้อง แล้วก็วันนี้ใช้เป็นกับว่า เป็นรังไข่นะครับไม่ได้ใช้อันนี้แล้วนะ มิ้มดุมากเลยรังนี้ครับเดินผ่านปุ๊บเนี่ยเดินผ่านแค่ตรงนี้พี่น้องนี่ เดินไปนู่นเห็นแล้วครับว่าได้ไปหาฝั่งนู้นต่ออีก ไม่เจอเพิ่มนะครับ บินมาใส่ผมเลย ห่างกันวัน 5-6 เมตรครับ ดุมากครับผมโอ้โหควันดีแท้ เฮ้ยเหมือนจะมีน้ำว่ะเฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีน้ำว่ะ เอาเฮ้ยทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว หลังจากเราไม่ค่อยหมานไม่ค่อยมีน้ำครับ รังนี้เหมือนจะ work เฮ้ย ไอ้เชอน้ำหวานเต็ม ปะทูหัวหน้า ถ้าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขออภัยนะพี่น้องผมขยับกล้อง ให้มันได้นะครับ โอ้โหควันดีมากเลย ไม่แพ้มะพร้าวเลยครับ มะพร้าวมันผมต้องพกมาเยอะๆนะ มันเป็นเศษนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคนเจอแค่รังเดียวด้วย โอ้เสียดายว่ะดูครับ น้ำเต็มเลยครับ อ้าวตัดบ่ขาดอีก อย่าเปลี่ยนกรรไกรใหม่เด้ เอาละ โอ้โหน้ำเต็มพี่น้อง ไอ้ยะไอ้ยะ สัญญาณดีมาแล้ว กำลังจะหยุดปีใหม่ด้วยพี่น้องมีผมกำลังจะหยุดปีใหม่อีกไม่กี่วันเอง คิดอยู่ว่าไอ้ปีใหม่นี้มันจะหาน้ำหวานได้ไหมวะ โอ้โหเต็มอักมากเลยพี่น้อง สวดจุ้มกุ้มแต่เป็นช่องพี่ หนุ่มบ้านโคกเขาจะบอกว่าสวดจุ้มกุ้มนะครับ คือน้ำมันเต็ม มีน้ำเต็มแล้วผมรังแรกเอาแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวเอารังไปแขวนครับไปผูกครับ ไปหารังต่อไปครับผม เอาละครับรังที่สองครับพี่น้องครับอยู่ตรงนี้พี่น้องผมเดิน จนสุดเลยนะเนี่ย ประมาณ 200-300 เมตรครับอย่างต่ำนะพี่น้อง โอ้โหต้นสาบเสือนี่เกสรดอกสาบเสือนี่ มิ้มกินทุกต้นเลยพี่น้อง เยอะมากโอ้โหเดี๋ยวตลอดแนวเลยดอกหญ้าสีม่วงสีอะไรก็กิน แต่รังเจอแค่รังเดียวครับรังนี้ครับน่าจะอยู่ในป่าเนี่ยผมว่าเป็นร้อยรังในป่าอ้อยอ่ะ โอ้เสียดายมากเลยพี่น้อง แม่น่าจะเกาะขอบบ้างครับไม่เกาะเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเกาะหางเดียวครับ เอาละครับส่งควันไปแล้ว ดูว่าน้ำรังนี้เป็นไงบ้างโอ้โห เหมือนจะดีอีกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ย ที่อื่นรังใหม่จะไม่ใส่น้ำที่นี่ใส่ครับ เอาละพี่น้องครับ ความหวังของประชาชีมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้ยสวดจุ่มกุ้มเลยพี่น้อง สวดจุ่มกุ้มเลยครับ โอ้ย ผมว่างๆผมไปดูคลิป ของไอ้นี้นะ พันหนุ่มกับพันต้นครับหนุ่มบันโคครับ โอ้สนุกมากเลย <laughs> โอ้รังแต่มิ้มแต่ละรังเขานี่คือแบบใหญ่มากผมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ หมายถึงว่าช่วงกลางปี65เนี่ยนะครับก็ไปดูกันได้นะพี่น้องสนุกโอ้ แต่ละรังนี่แหละบ้านผมคลิปผมก็เริ่มมาแล้วครับ น้ำหวานเริ่มมาแล้ว โอ้ยขอลนนานนิดนึงนะพี่น้องเพราะมิ้มที่นี่ดุครับ แถวบ้านผมนี่ดุ ดุทุกรัง มีอีกบ่นอ โอ้โหอยากเจอจักร้อยร้อยรัง <laughs> ขอเป็นอย่างนี้ทุกรังนะพี่น้องหรือต้นสะเดาครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาก่อน โอ้โหพระเจ้า กล้วยทอด ตัด อันนี้ไม่ขาดพี่น้องโอ้โห สงสัยต้องซื้อกรรไกรใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ไม่น้ำหวานเต็มอักลากเลยครับ โอ้โห เถาวัลย์เยอะพี่น้องไม่เป็นไรรังนี้เดี๋ยวแขวนง่ายๆครับ ปะจ้ารังที่สองครับน้ำเต็มอีกแล้วครับโอ้โหเต็มทั้งสองรังเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พื้นที่นี้น้ำดีมากโอ้เสียดายครับเจอแค่รังเดียวอีกรังหนึ่งรังเบลเลอร์เดี๋ยวพี่น้องไซโลครับ โอ้โหดูผึ้งครับพี่น้อง โอเคครับผมโอ้หมานขนาด <laughs> หมานแล้วครับผม ไปครับไปครับไป เอาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้เจอรังที่สามครับรังใหญ่ครับผม โอ้โหแล้วก็เจออีกรังหนึ่งตรงนู้นรังที่สี่แต่ว่ากำลังทำอยู่จะไปต่ออีกเสียดายมากเลยพี่น้องเจอรังต่อ แล้วมันมีป่าอ้อยไอ้ตรงนี้ด้วยผมก็ไม่กล้ามุดไป กลัวว่าจะเจอรังต่อ คือผมไปนิดนึงมันบินออกมาเลยนะตัวต่อแล้วมันต่อยเจ็บมากแล้วเกิดมาทั้งฝูงนี่ไม่รอดแน่นอนครับ ก็เลยตัดใจ เอารังนี้ก่อนโอ้โหใหญ่มากรังที่สามเบลเลอร์ครับไซโลครับผมไปดูว่าถ้าเกิดน้ำหวานเต็มนี่จะขนาดไหนครับไปครับผมควันก็จุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปฮะ คักขนาดพี่น้องวันนี้โอ้มันจริงครับ นี่ครับผม เบลเลอร์เลยครับ แล้วควันไอ้นี่โอ้โหรังใหม่ด้วย เหมือนจะเป็นรังใหม่ครับ หรือเปล่า เดี๋ยวนะพี่น้องมัน ไม่โดนควันเลยว่ะเดี๋ยวนะ มึงนะฮะให้ควันลอยไปหาก่อน ควันลอยไปหานะครับ นี่พี่น้อง โอ้ยรังใหญ่มาก น้ำหวานเต็มหรือเปล่า ก็ได้มาสองรัง เต็มทุกรังครับ โธ่ เฮ้ยเต็มว่ะเฮ้ย 95% ไปครับผม ไม่ โอ้โห โอ้แจมพี่น้องวันนี้สุดยอดของความหมาน สุดยอดของความโชคดีครับ เอาแล้วพื้นที่นี้มีน้ำหวานแล้วครับ โอ้โหแล้วกันไกล ไหนเอ่ย จะตัดกิ่งออกก่อนพี่น้อง ไกลไม่ปลื้มนะครับ ตัดยังไม่ค่อยขาดเลย โอ้โหน้ำดีอยู่ โอ้โหเทียบกับที่ผ่านมานี่คือ ไม้นี่สุดยอดครับ โอ้โหย้อนแสงหรือเปล่านะพี่น้องเพราะว่ามันพระอาทิตย์อยู่ข้างหน้าผมนี่ส่องมาทางนี้ นั่นละ เอาละ โอ้น้ำหวานดีน้ำหวานดี ติดอะไรอีกไปครับออกไปข้างนอกก่อนครับ ทำมาแขวนรังให้เขา จะได้มาตีใหม่ เอาละ โอ้โหแจมแจม ปาดพี่น้องเอ้ย น้ำหวานหนักดีมากครับเต็มดีครับผม โอ้โห เสียดายมีรังต่อขวางอยู่ครับ ไม่กล้าไปต่อพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับ วันหลังค่อยลงหก <laughs> บดีมาอีกครั้งนึงก็มาตีรังที่อยู่สูงๆนะครับ โอ้ยสวยงามครับพี่น้องน้ำเต็มครับ น้ำหวานเต็มดี นี่ครับผมโอ้โหน้ำหวานครับโอ้ หนักมากพี่น้องขออนุญาตตัดรังไปแขวนก่อนครับไป โอ้รังที่สี่พี่น้องรังใหญ่เลยอยู่บนกอไผ่นู่น จะเอาได้ไหมล่ะ เฮ้ยอยู่สูงเท่ต่ำๆอย่างงี้ทำไมไม่อยู่ล่ะ เมื่อกี้เจอคนตกปลาครับเขามาบอกว่าเขาเจอผึ้งหลวง เขาไม่กล้าตี เดี๋ยวจะไปสายงานเจ้าของบ้านให้ว่าจะได้ไหมได้แบ่งน้ำหวานอะไรกันครับผม โอ้เจ๋วเลยจะได้ตีผึ้งหลวงนะครับผม สนำแต่จัดการล้างมิ้มนี้ก่อนครับเพราะว่าแกบอกว่าเดี๋ยวอันนี้เสร็จก็ขี่รถไปเรื่อยๆไปหาแกฝั่งนู้นนะครับผม เอาละครับผม ขึ้นมาแล้ว โอ้ หล่นถึงพื้นเลยพี่น้องโอ้โห ปีนมาบักไกล ก็บอกควันหล่นถึงพื้น กว่าจะปีนขึ้นมาได้ครับ โอ้ย ไม่ได้ครับพี่น้องเสียดายว่ะ ปัญหากระบอกควันนี่แหละโอ้ย หล่น อีกนิดนึงจะปีนถึงอยู่แล้ว นู่นรังใหญ่เลยครับ ปล่อยเขาฟักไป ทำสูงซะด้วย โอเคครับผมรังที่สี่ครับ ไอ้รังที่อยู่บนต้นกอไผ่ไม่เอา นะครับผม เพราะเอาไม่ได้ โอ้กำลังจะได้อยู่แล้วเชียวพี่น้องก็โคไฟหล่น โอ้โห เต็มครับไม่รู้ว่ามีลวดครับผม โอ้บอกเขานิดนึง โอ้ เจ็บไหมพี่น้อง โอ้โหดังนิดเดียวครับ มีน้ำหวานบ่ มีน้ำหวานไหมมีน้ำหวานไหมดังนิดเดียวเองครับ เฮ้ยน้ำหวานมีเฉยเลย เอาเรื่อง อ๋อโอ้ กิ่งหักไปด้วยพี่น้อง โอ้โหน้ำเต็มดีครับ โอ้หมายนี้น้ำเต็มทุกรังเลยพี่น้อง ไอ้รังนั่นเดี๋ยววันหลังค่อยแวะมาเอา ค่อยมาเอาไอ้รังที่สี่ที่เจอทางนู้นดีกว่าครับนี่รังที่ห้านะ ยำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแขวนรังแป๊บนึง โอ้โหรังเล็ก แรกว่าจะไม่เอา ดูน้ำหวานนี่พี่น้องเต็มเลยครับ เต็มทุกรังเลยได้มา 3-4 รังเนี่ย ไอ้รังที่บนกอไผ่เสียดายเอาไว้วันหลังครับค่อยไปเอาครับ โคมไฟมันหล่นครับโอ้เซ็งเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหวไปครับ โอ้โหสนอมสนอม โอเคครับผมมาถึงจุดหมายแล้วครับ ที่พี่คนหนึ่งก็บอกให้มาตีผึ้งหลวงให้ รังไม่ใหญ่นะครับผมแต่ดูน่าจะเป็นแล้วนะครับผม อยู่บนต้นมะขามขึ้นง่ายอยู่พี่น้อง สบายเลย ครับผม แก้วไปเลย เดี๋ยวไปดูรังกันครับพี่น้องว่าจะเป็นแบบไหน นะครับ ไป โอเค เราขึ้นไปเลย ดูสถานการณ์ก่อนนะครับถ้าเกิดอ๋อลืมเก็บอันนี้ ถ้าเกิดไม่ work ก็จุดควันได้เลยนะครับ ไว้ไปตัดกิ่งไว้ทำแขวนกล้องครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องหรือว่าอุปกรณ์เซ็ต ถ่ายทำมาครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอผึ้งหลวงครับ มามิ้มเฉยๆหมานเฉยเลยพี่น้อง ไปครับผม ไม่มีแตนเนาะ แตนไม่ยุ่งเลย เดี๋ยวจุดควันเลยก็ได้ครับพี่น้อง จะได้ไม่เป็นอุปสรรค ขึ้นไปมีควัน ป้องกันตัวเอง ไฟแช็กเอาให้ติดดีๆนะพี่น้อง โหลมแรงครับ ลมแรงลมแรง ส่งควันไปก่อนครับ ส่งควันไปก่อน โดนแล้วนะครับผม โดนควันแล้วโดนควันแล้ว โอเค โอ้ มีรังแล้วนะพี่น้อง รังเต็มรังเต็ม ดูน้ำหวานหน่อยสิ ฟอไหม เดี๋ยวยังไม่เห็นนะพี่น้อง แป๊บหนึ่ง นี่ครับ โอเค โอ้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 อ่ะโอเคพี่น้องเอ๋ย สงสัยไม่ได้ตั้งกล้องนะพี่น้อง ช่วยกันหน่อย ครับผมเพราะว่าลมมันแรง ไฟมันดับเร็วครับ ขออนุญาตตัดรังเลยแล้วกัน เอาละ ปุ๊บนี่ ผมทิ้งหัวน้ำเวิร์นก่อนนะ เอาไฟดับซะงั้นพี่น้อง เอาละโอเค เล็กทุเลหน่อยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย น้ำหวานตกพี่น้อง ลงครับผม เดี๋ยวสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โดนต่อยไปร้อยตัวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ยังตามมาอยู่นะพี่น้อง เต็มหัวผมเลย โอ้ย โอ้ย เจ็บป่ะพี่น้อง เป็นร้อยตัวเลย โอ้ย ลมมันแรงนะคบมันดับพี่น้อง ลมคบมันดับไปช่วงๆมิ้มก็เลยดุครับไอ้ผึ้งก็เลยดุ ในตัวผมก็มี โอ้โห ปล่อยมาบินต่อยเฉยเลย ปล่อยมาบินต่อยใส่หน้าผมเฉยเลย โอ้ดุพี่น้องดุ เฉพาะในกระบอกควันนี่เฉพาะในโกโปรนี่1 2 3 4 5 6 10 กว่าตัวแล้วพี่น้อง เอาเข้าไปในกางเกงผมด้วย เดี๋ยวนะพี่น้อง ขอถอดนิดนึง ไม่ได้โป้นะพี่น้อง แต่เอาผึ้งออกครับ เกินไปอยู่นะเกินไปอยู่นะ โอ้ชลมุนครับ นี่ โอ้ยังต่อยไม่เลิกครับ เต็มแขนเลยครับพี่น้องเหล็กในครับ มีแต่เหล็กในพี่น้องกระโดดลงจากต้นไม้เลย โอ้โหเท่ โอ้ยบนในหัวเนี่ยวันเดียววัน20 ตัวครับ คิ้วอีก นี่พี่น้อง กระเป๋าผมทิ้งไว้นู่นรังก็ทิ้งไว้นู่นครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปเอาของกัน ตอนนี้ผึ้งน่าจะ สงบแล้วพี่น้อง โอ้ยลมเยอะเฉพาะหน้าเนี่ยประมาณ เกือบ10 ตัวครับเนี่ยบริเวณหน้าเนี่ย มืออีกประมาณ เกือบ10 ตัวหลังอีก ดีไม่ตอดทำพี่น้องมุดเข้าไปในกางเกง แล้วก็อันนี้แต่ว่า ตัดอันนี้มาได้แล้วนะ มันดุครับผมโอ้รถเขาวิ่งไปวิ่งมา อะไรดุครับ กระโดดหนีอย่างหมาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเอาของกันสักครู่ครับ อย่าให้ขาดนะ บินไปหาอ้ายบ่ ลมมันแห้งไฟมันดับ ต้องเอารังออกครับ มันเดี๋ยวจะทำลาย ชาวบ้านเขา <laughs> นี่ก็เจอเลย ลมไฟมันดับลมมันแห้งปวดของเธอไง นี่ ตั้งอยู่นี่
นี่ไงเกิดขึ้น
ฮะ ไงอยู่ เอาไปย่างครับโอ้ยเกลือโอ้นี่ดีเป็นยัง ไอ้ที่ใส่ถุง บินมาต่อย เลยต้องยอมสละออกครับ อ่ะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ออกมาจากจุดนั้นแล้วนะครับผมก็คุยกันนะ อันนี้กันแกมีรังนึงนะแต่ว่าผมไม่ว่างไปตีครับเดี๋ยวดูก็แกว่าแกจะกล้าตีไหมแกแอดเพจผมมาแล้วนะครับผมกดติดตามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมตอนนี้กลับบ้านก่อนโดนไปประมาณ ไม่ต่ำกว่า20 ตัวครับ20-30 ตัวเฉพาะหน้านี่ก็คือเกือบ10 ตัวแล้วพี่น้องคิ้วนี่ 3-4 ตัวครับแต่ว่าผมไม่บวมไม่แพ้นะไม่แพ้นี่หมายถึงว่ามันไม่บวมนะ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บนะมันเจ็บมากพี่น้องนี่อยากคิ้วนี่ตึงมากเจ็บ ตามตัวนี่โดนมา10 กว่าตัวหัวนี่ประมาณ10 กว่าตัวประมาณ30 ตัวยังต่ำอ่ะ โดนไปเรียบร้อยพี่น้องเป็นรสชาติ เหตุผลที่มันดุเพราะหนึ่งรถเข้าออกบ่อยครับรถ10 ล้อผ่านบ่อยมากแต่ว่าที่เขาไม่โดนต่อยเพราะเขาอยู่ในรถครับผม มันก็เลยดุนะฮะแล้วก็บวกกับว่าลมแรงคบไฟดับนะครับดับเรื่อยเลย ก็เลยนี่โดนครับผมเป็นรสชาติพี่น้องนานๆได้ตีทีนึงนะครับผมก็ถือว่า คุ้มอยู่หมาเด็กในนะพี่น้องนะครับไม่แพ้หนุ่มบ้านโคกนะครับ เออดูหนุ่มมันโคกเยอะโดนเองเลยครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามและแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับขอกลับบ้านก่อนนี่น่าจะโดนด่าแล้วเกินเวลามาเยอะแล้วครับผมไป